ถึงแล้วผมถึงอีโคแล้ว โอ้ยสอยดาว
เร็วมายัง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 
จะถึงแล้วพี่จุกมาแป๊บนึงพี่จุก
ใหญ่มันใหญ่มันออกใหญ่มันออกคุกใหญ่มันออกคุก
เอ้ยไม่ใช่นี่เพื่อนกู โอเค
ใหญ่มันออกคุกไปตัวชนตัวชนที่มีชุดคุกดิเอาตัวชุดคุกดิ เพื่อนเราตายอ่ะเพื่อนเราตายหน้าคุกเหรอวะ
มันมาเติมหน้าคุกนะมันมาเติมหน้าคุก
มึงชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิเล่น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 
เล่นเดียวไหว เอ้ยผมมาแล้ว
กูกำลังไปตียังวะ
ถึงแล้วโอ้โหวินวินพี่จุกแบก
โอ้โห ไว้ก่อนเลย ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย เฮีย หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าเกษตรกรว่ามงแล้วลูกน้องเกษตรกรมงกว่านี่ว่าเนี่ย เฮ้ย ไอ้เอ้ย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 เอาไม่ไม่มึงเอาชนะก่อนไอ้ควายสามสิบใบควาย สามสิบใบเว้ยสามสิบใบเว้ยน้อง สามสิบใบเว้ยสามสิบใบเว้ยไอ้เหี้ยกูกูไม่ได้หรอกกูไม่ได้หรอกแต่มึงก็จบกูไม่ได้เหมือนกันหรอกไอ้กระจอกไอ้เหี้ย กูกูไม่ได้หรอกแต่มึงเจ้ากระจบกูไม่ได้เหมือนกันหรอกไอ้น้องไอ้คุยเอาเวลาไปฟาร์มมะเขือเทศอะไปไปหาฟาร์มเอากรอบมาตีพวกกูอะไอ้เหี้ย
เขาบอกอุ้มเก่งไอ้อุ้มเก่ง
กู
อุ้มเก่งเหี้ยอะไร
กูไม่ฟาร์มหรอกไอ้เหี้ยกูขอเป็นวันๆอะกูมีของเท่ามึงได้อะง่ายๆอะไอ้เหี้ยกู
ชิวๆ
กูลิ้นพันเลยนะกูลิ้นพันเพื่อน
ชิวๆไอ้สัส
โลกจัดกูลิ้นพัน
กลัวเหรอเพื่อน
ใครเป็นเหี้ยอะไรใครเป็นเหี้ยอะไร
กลัวจัดเลยเขาอุ้มนาทีเดียวเลย
ไม่ใครเป็นเหี้ยอะไรใครเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
น่าจะคงคงภูมิใจอะเนาะชนะสิบกว่าคนเองอะ
สิบกว่าคน
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุก
ใครเป็นเหี้ย ใครเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
ชิวไอ้น้อง
ขอเบิกตัวพี่โอนาปีศาจได้ไหม
พี่ล้นใส่แว่นได้ไหมพี่ล้น
โอ้โห
พี่จุกอนุมัติหน่อยพี่โอนใส่แว่นพี่จุกอนุมัติหน่อยพี่จุก
เฮ้ยเอาเฟรนช์ฟรายมาดิกูจะมาจิ้มซอสมะเขือเทศเดี๋ยวนี้เฮ้ยเอาเฟรนช์ฟรายมาหน่อยดิ
ชวนรถผม
ไอ้เหี้ยอยากกินเบอร์เกอร์ว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาซื้อเบอร์เกอร์แป๊บเนี่ย
ลองลบนะเตือนกันนะ
อุ้ยออกอีกออกอีกออกอีก
เอ้ยลุมทื่อดิลุมทื่อดิ
ไอ้นี่รถมันปะเนี่ยมีรถมัน
โอ้ยโอ้ยพี่พี่ติดตลกเว้ยติดตลกเว้ยปรับแสนหนึ่ง
รถจะลบนะชวนรถให้ผมหน่อย
ไอ้พี่รถดำรถใครเนี่ยรถดำเนี่ยคันเนี้ยของใครเนี่ย จะ
รถใครติดอ่ะ
ของมันกูจะเอาไปกูจะไปลงไว้นั่นแล้วนะ
อ้าวไม่มีใครตอบพี่กลัวไปแต่งนะ ไป
กูตอบไม่ได้กูไม่มีรถ
พี่เอาไปแต่งให้พี่ไม่มีใครตอบเอาไปแต่งเลย
ไม่ใช่รถใครใช่ไหมหน้าคุกเนี่ย
รถคันสีดำไม่ใช่คนมันพี่เพราะมันเพราะมันตีนดูเพราะว่ามันมีตัวหนึ่งมาตายเนี่ยพี่เห็นไหมนั่นน่าจะคนมันพี่เอาไปแต่งเลยเอาไปแต่งเลยเอาไปแต่ง
เออแต่งแม่งเลยแหละไม่ใช่รถเรานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่ถ้าไม่มีใครตอบอ่ะ
รถไอ้แน็กหรือเปล่าสีดำอาร์มสองอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าร้อยโลห้าร้อยโลห้าร้อยโล
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเองกูเอง เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ว่า
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
กูไม่ฟาร์มออกมะเขือเทศด้วยกูตีเหล็กไอ้น้อง
ไหนแล้วอ่ะเอาไปไหนแล้วอ่ะรถมันอ่ะ
พี่ใครเอดีเยอะบ้างปะ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
เอาที่กูไปก่อนนะ
แล้วใครขับรถมันไปอ่ะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยใครมีน้องเง้งไงบ้าง
เอ้ยเหมือนเหมือนไอ้ลุงจะขับไปนะ
ไอ้เหี้ยมึนเหี้ยอะไรวะ
ใช่ไหมไอ้ลุงอยู่นะคุกว่าถ้าไม่อยู่ไอ้ลุงขับไป
เหรออาจจะเป็นเขามันก็ได้
กูหรือเปล่าวว่ารถกูหายไปไหนวะเนี่ย
พี่หลุดเว้ยพี่พี่เขาถามมัน
ทะเบียนอะไรล่ะพี่ลองบอกมันเดว่าทะเบียนอะไร
ทะเบียนโออะไรสักอย่าง
ขึ้นขึ้นรถกันด้วยขึ้นรถเอ้ยอาร์มสองใครอะอาร์มสองใคร
รถมันบัมที่รถสีฟ้าหน้าคุกกับรถมันเอามาดิเฮ้ย
ชนเลยชนเลยชนเลย
ใครอยู่บนรถมึงชนดิลงมาเลยเหมืออะไรไม่ชนมาจอดดูมันเช่งแม่งเฉยเลยงงจัดเลยเว้ยต้องไล่สุดนะไม่ต้องไล่สุดไม่ต้องไล่สุดไว้ก่อนจะเป็นอะไรล่ะไล่มันไปเฉยๆมันเป็นอะไรกูไม่ได้บอกให้ไล่สุด
ไอ้ส้นตีนกูพูดแม่งให้
แน็กไอ้แน็กมันมันมัน
โอ้โห เหมือนพวกแบบเศษเหล็กอะเหี้ย
มันครับพี่เห็นไหมที่กูบอกให้ชนน่ะไม่ต้องไล่สุด
รอชนจังๆไปง้างมาแต่ไกลอ่ะมันชอบจอดมืนไปง้างมาแต่ไกลอ่ะนู่นน่ะชนทีเดียวบึ้มเดียวอ่ะ
แล้วกูเหมือนพวกโครงเหล็กอะชนพวกแบบ
เอาตายเลยเหรอ
ยูเยี่ยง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 
พี่จุกพี่จุก
ว่า
พี่จุกพี่จุกจะเอาเป็นไฟมาทำอะไรนะพี่จุกจะเอาเป็นไฟมา
เอาไปไปมาจิ้มซอสมะเขือเทศหน่อยดินอนอยู่เนี่ยไอ้ซอสมะเขือเทศเนี่ย
ตัวฟาร์มเลยทำเหี้ยอะไรไม่เป็นเลย
วายวายโดนเลยไอ้เหี้ย
ต้องไล่สุดเลยอ่ะไม่ต้องไล่สุด
โอ้แก๊ง
รออะไรอ่ะ
แก๊งนี้เขาไม่เอาเงินเขาเอามะเขือเทศเข้าแก๊ง
เข้าไปทำอะไรวะเข้าไปทำอะไรวะ
ส่งมะเขือเทศห้าร้อยลูกนะส่งมะเขือเทศห้าร้อยลูก
ก็เขามีมะเขือเทศด้วยคนที่
วันนี้นะครับ
เอามาละ
ก็ส่งมะเขือเทศพันลูกถ้าเราแพ้ คนละพันลูกวันนี้ถ้าเราแพ้
ใครโมกโดนสองพัน
คนละพันแม็กเว้ย
ไอ้ยี่นี่น่าจะโดนปรับสองพันนะเพราะมันโมง
ไม่ใช่มึง
ใครใครไม่รู้มึงดูดิในช่องมันเนี่ย
ต่อยังไงครับตอนยี่ยี่ยี่ครับส่งไหมยี่จุก
ชนเนี่ยพี่พี่ก็ชนถามมันเนี่ยครับ
ใครกูเลือนเลยนะ
ไอ้ยี่นี่โดน
ไอ้นี่เว้ยรถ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 ต่อยดาวชนมันดิชนมันดิรถต่อยดาวมันจอดเนียนๆอย่างนั้นชนมันดิ
วันนี้คุณส่งมะเขือเทศหรือยัง
ในช่องอ่ะ
พี่โยจิมะเขือเทศด้วยเหรอพี่โยจิมะเขือเทศด้วยเหรอไอ้เหี้ยอย่างเกรียนอ่ะไอ้เหี้ย
ดูดิดูดิเฮ้ยรถอ่ะเฮ้ยเอ้ยพวกห้างไอโรต้าคุกทำอะไรกัน
ไอ้เหี้ยอย่างเกรียนอ่ะไอ้สัส สรรหาจัดเลยนะ
ไอ้เหี้ยคนมันจอดอยู่ข้างๆเนี่ยไอ้เหี้ยงงจัดเลยเว้ย
เฮ้ยมึงคำก็เหี้ยสองคำก็เหี้ยเป็นอะไรมึงมาก
พี่เหม่อทำไมครับปลดล็อกดิจะไปชนมันนี่อ่ะ
ชนไปเลยชนไปเลย
นี่ไงไอ้ลุงมันเอากบดำไปเนี่ย
ไอ้ลุงเว้ย
ชนไปดิเข้าไป
พี่บัมมันดิพี่บัมมันพี่บัมมันพี่บัมมัน
พวกไหนไม่รู้
ต่อยดาวนะ
มันนิ่งอ่ะชนไปเลย
ใครเนี่ย
ชนไปเลยไม่รู้ชนไปเลย
อย่างเกียร์ไหนอ่ะ
อย่าลงมาอย่างหล่อ
ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ชิวๆป๊อปขู่ประชาชนไอ้ป๊อปขู่ประชาชน
ใช่เหรอ
ดูดูทำตัวดิแม่ง
ป๊อปขู่ประชาชนอ่ะ
ไม่มันแอบเฉย
ไอ้ป๊อปอะ
ไม่ใช่รถเราใช่ไหมกูถามแล้วนะกูถามแล้วนะ
เอาไป
พี่พิมพ์ในรักเช็คก่อนไหมพี่พิมพ์ในรักเช็คก่อนไหม
ยิงไส้แตกเลยอ่ะ
โรนเนี่ยเฮียโรนอ่ะเมื่อกี้เฮียโรนรถหายไปใช่หรอ
ไปดูดิ
โอ้ยน่าสงสารมันไหวเยี่ยหมอยังไม่แล
งอมว่ะ
โหเฮียโล้น
งอมว่ะเอ้ย
เอ้าเฮียโรนไปไหนวะ
แสดงตัวด้วย
งอมไหมเอ้ย
งอมว่ะงอมว่ะ
งอมไหวเยอะ
โล้นอยู่ปะเนี่ยเฮียโล้น
ส่งมะเขือเทศห้าร้อยแพ็คไอ้เหี้ย
ทิ้งไม่ใช่รถเรา
คุย
แม็กไม่ใช่แม็กเป็นไรเนี่ย
มันจอดนานแล้วไม่รู้แล้ว
เอาพี่โอ๊ตเหรอ
ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟไอ้
เฮียโรนอยู่ปะเนี่ย
ไอ้ไอ้เซิร์ฟประกาศแล้วว่าใครตายหมกหน้าคุกไปเก็บไปเก็บคนละสามพันแพ็คนะมะเขือเทศคนละสามพันแพ็คเอาตัวหมกเกิน
ไปเก็บมา
ไปแล้วกูเว้ย
เดี๋ยวเก็บมาแล้วก็ทำมะเขือเทศแล้วก็เอามาวางหน้าพวกผมแล้วเอาไอ้เป็นไฟจิ้มกิน
เก็บมะเขือเทศพร้อมโอสามพันแพ็คพร้อมโอนะ
เอาหวานยาวหวานเจี๊ยบยูย่าง
ยูเงี้ยงยูเงี้ยง
ไอพี่ผมเห็นเขาอยู่เบลบนกันนะเหมือนเซตอ่ะเหมือนเซตอ่ะ
เออปล่อยไปปล่อยไป
รออะไรมา
เฮ้ยเดี๋ยวมึงตายรอบนี้พับแล้วนะกูพับจริงนะ
รอบนี้คือปิดนะ
กูกดปิดเลยกูกดปิดเลย
อุ้ยดูหมอขับดิดูหมอขับดิ
มีมีเมื่อกี้มีใครโดนอุ้มแล้วโดนบัฟอยู่คนเดียววะ
มีด้วยเหรอแค้นจัดเลย
เฮียมะเขือเทศเฮียอีโมจิมะ
มี
ไม่รู้ว่ะ
รถใครเนี่ยรถ
สันหนากันจัดเลยอะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้เต็ม
อะไร
อะไรไม่ใช่
เกินไป
เมื่อกี้ก็ชนรถโดนยี่ไหน
เฮียอะไรไปเมื่อกี้เมื่อกี้พี่
ไอ้เหี้ยแกไม่เป็นตากูจะกูตาย
เมื่อกี้เมื่อกี้
จากไม้คุยสอน
เมื่อกี้มึงมีพี่มึงมีพี่ตัดอ้อยตัดอ้อยแมนเป็นเป็นไอดอลเปล่าวะไอ้เหี้ย
เ
เว้ย
ไปไอดอลเหรอ
โคตรเหลือเลยคุยมึงตัวไปวะไอ้เหี้ย
ใช่นะ
ขับรถจนคนตายไม่ขอโทษ
เฮียโรน
ไหมอ่ะ
ใช่ปะ
ขอโทษทำไมก็เรา
ไอ้คอนดอมคอนดอม
เต็มบบเต็มบบเต็มบบ
ไม่ใช่
แปดแปดศูนย์หกนี่ไม่ใช่ใช่ปะ
ดูดิเนี่ยมึงนับดิ
เหมือนผู้ปัญญาอ่อน
ดูดูต้อง
ไม่ไม่มันรีบไปมันรีบไปเก็บมะเขือเทศส่ง
ไม่ใช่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 
โอเคแล้วไปเผายังรถอ่ะ
เว้ยวันนี้เก็บไม่ทันนี่เหี้ย
รถที่อยู่ในตลาด
เอ้ย
โอเคโอเค
ร้อยแพ็ค
วันนี้มาเสนอตอน TwIN เก็บมะเขือเทศส่งแกง
ลบน้อย
เพื่อนมาตะโกนงบน้องงบน้อยอะไรไม่รู้นะ ไม่มีเสียงจะเล่นเลยเว้ยวันนี้ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอครับคุณลุง เดี๋ยวคอมก็แรงแล้วนี่ครับ
สักพักคนในแก๊งไอ้เหี้ย
คอมแรงไม่แรงไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวหนึ่งแล้วกัน
ไอ้เหี้ยจะจะจะจบก่อนกูจะมีคอมกัน
ได้ครับ
ไอ้คนนี้คนนี้
เหี้ยวันนี้ประเดิมไปกี่กี่ศพละสี่
ครับได้ครับ
อะไรเออ
เอาพวกมีเขาไปก่อนเลยครับเอาพวกมีเขาไปก่อนเลย
เพราะมันเวลหนึ่งอยู่แล้วมันวิ่ง
มันเกิดได้แบบตัวฟรี
มันมันเต็มบทจริงนะช่วยคนตายไม่ขอโทษด้วยเนี่ยเหี้ย
เออ
เอาเป็น
วิ่งไปนานๆเลยเว้ย
สามสี่ร้อย
ขอขอขอดินด้วยนะ
ได้ครับ มันมีเขาเหมือนกันนะครับเอาไปเลย
แรมแรมสิบหกคูณสองเป็นสาม
ไอยหมอหมอโอเคด้วย
วัน
นี้เซตไหนครับ
แล้วก็จอ
แรก
จอร้อย
พี่เคนพี่เคน
เซตไหน
รอแป๊บพี่เคนพี่เคนพี่เคนรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
ช่วยมะเขือเทศด้วยสิมัน
มันอีกนานปะวะมันอีกนานปะวะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดมันวิ่งอยู่เมื่อกี้มันวิ่งอยู่
มันมันไม่ได้มันไม่ได้แหกใช่ปะ
ได้ลั่นฟาร์มแน่นอน
เอ้ยอาการเป็นยังไงเนี่ยเอ้ยอาการเป็นไงเนี่ย
มันเป็นอะไรของมันเนี่ย
เอ้ยนั่นไงมี
โทษที
เดี๋ยวเราใส่เกาะมาตื่นมาเอามึงยับแน่รอดู
เฮ้ยไม่ใช่รถเรานะ
เอาป๊อป
เอาหมดนะ
สาม
เอาแม่งเลยเฮีย
ไม่
เสียเวลา
ไม่มือนะถามไปลงไอ้ร้านยัง
สามสี่
เออมึงเอาแม่งเลย ถามไม่ได้อะไรเอาแม่งอ่ะ
เฮ้ยกูเองกูเองตัวเก็บตายแน่รอดูกูเอง
เฮ้ย
ตัวละห้าพันเก้า
แม่งเก่งเต็ม
ประมาณห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบใช่ไหมผมเห็นขายกันสามพันแปดอ่ะสามพันแปดเก้าสิบแล้วแบบคนนั้นแม่งเหมามาหมดเลยสิบสองตัวที่เขาขายแบบดำดำสี่ที่เหลือกับสีขาว
ศูนย์จุดเก้าศูนย์จุดแปด
เมาส์อ่ะได้เหรอ
อย่าเดินนะอยู่นั่นแหละเอออย่าเดินนะ
ห้าพันหกไอ้แฮมขายห้าพันเก้า
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยผิดคนหรือเปล่าผิดคนปะล่ะ
เล่นเล่นเล่นอะไรเล่นอะไร
เฮียกูนึกว่าโฟคิงโอ้เหลือจะเชื่อ
พี่ชายครับเอารถออกไปหน่อยครับพี่ชาย
ขอดูหน้าบอสเอากำลังใจหน่อย
อะไรนะ
ขอดูหน้าบอสเอากำลังใจหน่อยวันนี้
เอ้ยอันนี้ใครเอ้ยเอ้ย
มึงอีโมไหมเนี่ย
ฮะ
มึงอีโมยับไหมเนี่ย
ไม่ได้อีโมเลยวันนี้ไม่ได้อีโมเลย
เฮ้ยสอยดาว
แบดเดย์เล่นเทนนี่ยังฆ่าใครไม่ตายจะให้ไปทำอะไร
บ้า
มงเหรอมงยับเลยเหรอ
ไม่ใครเอาตัวเก็บกูเหรอตัวเก็บอ่ะเอ้ย
มันลุมยัดอย่างเดียวอ่ะ
โอ้ย
ไฟไปไฟเมื่อกี้ไม้ไม้แม่งตีแช็ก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 กับเริ่มไม่ทันขึ้นอ่ะ ลิงเปิดรถเลยพี่ ได้เวลากระชากคอเสื้อแม่งมาให้กูด่าเดี๋ยวกูจะด่าเสียคนเลยเหี้ย
พอแล้วลั่นเหรอพยายามอยู่ครับพยายามสู้ให้ได้อยู่แต่สู้ยากคนมาต่อเยอะ
หลับพี่
วันนี้วันนี้คนต่อเยอะมันต้องยอมโดนอยู่แล้วแต่ได้ด่าได้ด่าก็พอใจแล้ววันนี้ <laughs> ได้ด่ากูพอใจแล้ว
ใครมีที่ชุบ
เฮ้ยแล้วเราไม่ดักมันอันนี้หรอโรงพยาบาลอะหรือว่าไง
ใครมีที่ชุบเหลือ
ที่ชุบหมดแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้มันนี่ มันหนีมันมีมันมีรถพาหนีด้วยสู้มันนี่เอายากเอาแม่งหน้าคุกเนี่ยมันไล่ออกเรื่อย
ไม่โดนอุ้มด้วยนะใช่ไหมพี่
ๆใช่
แล้วแล้วได้ด่าทีละตัว
ด่าฟรีเหรอพี่จุก
ใช่ด่าฟรีด้วย คนละน้อยแย่ไปเล่นหน้าโรงพยาบาลไม่ไหวหรอกแบบมันเนี่ยเผื่อมันออกมาเทียคนเดียวกันมันรวมกันสู้ไม่ไหว
ไอ้
มีสิบสองสิบสามคนนะ
ไอพี่เล่นพี่พี่เสียสละเล่นอย่างนี้นะแบบถ้าสมมติไฟใหญ่อะแบบมันเอาไปกักอะไรเงี้ย แล้วเรานั่งบนรถเราวนรอบไฟอะรอเพื่อนตรงนั้นแล้วเราก็ลงไปจุ่มกันนะ
ได้
สนใจไหมมันต้องมีอย่างนั้นเว้ย
ได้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 เอ้ยไอขยะมันมาอีกแล้ว
เนี่ยดูติดใจมะเขือเทศกันจัดเลยนะ
ไอ้สามสองมันบัมไม่หยุดเลยเฮ้ย ไม่ใช่รถเองใช่ไหมร้าน
ใช่ ผมติดพวงแดงเหมือนพี่อ่ะ เอาของผม
ยอมแกครับผม
อะไรนะ
เอาของผม
ไม่น่าใช่ ไม่ใช่รถเองใช่ไหมเลน
เหมือนจะใช่นะ
มันออกมาแล้วเนี่ย
อันนี้
แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอามาตรงไหนวะ
เอาตอนไหนวะ
ตัววางไป
เอ้ยเอ้ยไอ้โง่ไอ้ตัวโง่เลยตัวโง่เลยตัวโง่เลย
เฮ้ยเจ้าที่
ตัวโง่เลย
เจ้าที่
ตัวโง่เลยมึงนี่มึงนี่มึงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำดูทำดูทำอะไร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 
เต็มหมดเว้ยเต็มหมดเว้ยเต็มหมดเว้ยอ่ะ
เออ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  เออเออ
เทแล้วเทแล้วเทแล้วเอ้ยช่วยปั๊มดิช่วยปั๊มดิ
จุกกูมูเย็นแก้ว
ลืมไป
เอ้ยกูแตกกูแตก
ไอ้เหี้ยป๊อปไอ้เหี้ยป๊อปไอ้สัตว์ตีหลังรถโดนตีทีเดียวตายอ่ะอย่างสวย
บ้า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 
เอานับหนึ่งสองสามทุกคนพูดพร้อมกันมะเขือเทศ
มะเขือ
เออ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 
ไอ้เหี้ยใครใครเป็นคน ไอ้เหี้ย
เอ้ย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 อย่างรั่วอย่าง
ตรงนี้มันล่วงรถเห็นไหมตรงรถฟ้า
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ตัวฟ้าไปเร็ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ไอ้
ถนนมันอยู่กลางถนนหน้าคุก
วิ่งไล่เลยไม่เอาเรื่องรถอ่ะวิ่งไล่
กูมาล่ามึงเลยกูล่ามึงแน่ไอ้สัส
ถามว่ามึงล่วงรถ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ขับรถไม่ดีมึงขับรถไม่ดีมึงขับรถไม่ดี
ขับรถไม่ดังมาดิขับรถไม่ดังมาดิโอ้ยควายลงโอ้ยไอ้แกโลอย่างควายอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่างควายเลยไอ้เหี้ยโลน่ะ
มึงล่วงรถหรอ เอามะเขือเทศกูมา ไปหน่อย
ไปหน่อยจะหนีไหม
ล่วงไอ้เหี้ย นี่ไอ้เหี้ยมึงไม่มึงไม่เคยฝึกเนินอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องเก็บมะเขือเทศมึงจะรู้เนินรู้สารรู้สีกันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ปนนี่ใครตีปนนี่
มึงเอามะเขือเทศวิ่งมา
ไอ้เจ้าเอามะเขือเทศของมึงฆ่าไปเหรอ
ยังโง่ไปไปยังยังยังตกเลขนั่นยังนับอย่าง
อ๋อกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูเรียกตั้งนานไอ้เหี้ยกูลืมเปิดไมค์
พี่โจกเจอมะเขือเทศของเราไหมพี่
ไม่เจอดิเจอเนื้อย่างเดียวว่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมะเขือเทศของเราอยู่ไหน
ไอ้เอ้ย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 
ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์
ไอ้ควาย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 
เอ้ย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 
สามสองไปสามสองร้อยจอน
ไอ้เหี้ยสัตว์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 
เราอุ้มมันไม่ได้ปะ เราอุ้มมันไปเราอุ้มมันไปเอาไปข้างไหนได้ปะเราอุ้มไปข้างไหนได้ปะ
มะเขือเทศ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 
อุ้มมันไปข้างไหนได้ปะ อุ้มไปข้างไหนอุ้มไปหน้าคุกอะอุ้มไปหน้าคุกอะ
ใช่ครับก็เมื่อกี้มันจอดเอ้าเนี่ยครับมันนอนตรงอยู่หน้าคุกเนี่ยรุมด่า
ไม่โทษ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 ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็มันอุ้มไม่เอ๋อมันก็ติดคุกแล้วก็กระทืบมันเรื่อยๆดีครับ
มะเขือเทศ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 
ไอ้ปอกูไหมเมื่อกี้แม่งจอดตรง
มะเขือเทศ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 
มะเขือเทศมะเขือเทศ
มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศ
ไอ้เหี้ยสัตว์
มะเขือเทศทอดกรอบมะเขือเทศชุบแป้งทอด
เอาแต่ใจไง
เอามันติดมันติดมือเลยเหรอวะมันติดมือเลยอ่ะ
โทโมโทโทโมโท
ต้องให้หมออุ้มออกมั้งเฮีย
ไอ้โทโมโทไอ้โทโมโท
ไม่ก็คือรถดีคือรถมันก็เดี๋ยวศพก็ตกเอง
เออเปิดเราเราเดี๋ยว
เอ้ยมีไอ้คือรถขอคือรถคันนึงขอคือรถคันนึง
มันจะมีคนกำลังออกมา มันกำลังมีคน
ไอ้รถมึงหม่งนะเมื่อกี้กูเห็นมึงหม่งนะ
ไม่ได้ครับบอสก็คือบอสสอนผมว่าเราต้องเสียสละ
เว้ยเสียตลาดไอ้เฮียแล้วมึงตายฟรีเมื่อกี้
ลุงลุง
ผมเสียสละให้เพื่อนวิ่งถึงตัวมันเร็ว
โอเคโอเคโอเคถือว่าแผลเหรอเป็นแผลเหรอ
ใช่ครับมันเป็นแผลครับ
ไอ้เหี้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยสัตว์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 ไอ้เหี้ย
รถใครวะรถใครรถใครวะ
มึงสแปมข้อความดิมึงสแปมข้อความ
เมื่อคืนตอนผมหลับตอนผมหลับอยู่ผมได้ยินแว่วๆบอกว่าผมจะเป็นเคสแรกครับเมื่อคืนอ่ะ
ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์
เฮ้ยออกกันเลยดิออกกันเลยดิเอาลงเอามันลงกูจะเอามันลงกูจะเอามันลงไม่เฉย
ตัวอุ้มมะเขือเทศ
เหี้ยนี่มันต้นตระกูลของมะเขือเทศเลยว่ะ
มันสามนาทีใช่ปะ
เนี่ยชนต้องมีสมอง
มะเขือเทศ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 
ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์
เฮ้ยคืออะไรวะ
มะเขือเทศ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 
ไอ้เหี้ยสัตว์
มะเขือเทศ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 
มาแล้ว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 
เฮ้ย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 
ฉลาดเออไม่ฉลาดโอ้ย
มันมันฉลาดนี่เหมือนพวกมึงนอนโง่อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ปล่อยไปได้ถือว่าปล่อยไปได้เป็นลุมตุมตาม
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเนี่ยมาอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ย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 
มะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเฮ้ยเว้ยตัวเขา
ยังยัง
อ่ะโหลแปะที่ไหนเนี่ย
ให้หมอชุบไหมให้หมอชุบไหมหมอชุบก็ได้ก็จ่ายค่าหมอให้เขา
ผ่านแล้วไอ้หนุ่มมาเต้น
มะเขือเทศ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 
เอามึงด่าใครเนี่ยสัตว์มึงด่ากูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มะเขือเทศ
ประชาชน
ทีละขอเซตแรกนะครับเซตแรกนะสามคนแรกที่ตาย
โทษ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 
ไม่ให้ครับหมอไม่ให้ครับ เชิญกลับ
ถอยถอยหน่อยได้ไหมครับ
กลับเลยครับหมอกลับไปเลยไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์
เชลชูเช
ลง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 ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ยสัตว์
เฮ้ยมันมันนึกว่าเป็นอะไรอ่ะมันดูหน้ามาดิเนี่ยมันนึกว่าเป็นอะไรเนี่ย
มันเท่อะไอ้เหี้ย
เออพี่ลงยังหลอกอีกโง่เออพี่ลงยังหลอกอีกไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยไอ้โอ้ยโอ้ย
สแปมแชทอ่ะ เอ้ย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  เอ้ย ด่าด่าด่าแบบสแปมแชทดิไอ้เหี้ย ด่าแบบสแปม ด่าแบบสแปม
คนละมาเดี๋ยวรอรอหลังเรียบหลังเรียหลังเรียบ
ด่าแบบสแปมแชท
เออเมื่อ
เมื่อกี้ใครออกมาวะมึงจำชื่อไม่ได้มึงดูชื่อมันดิว่าใครออกมาวะแล้วก็ดูชื่อมันอะ
เมื่อกี้ตุมตามป่ะ
เออน่าจะลุงตุมตามอ่ะ
คนคนสุดท้ายที่โดนอะนะซ้ายมือนะ
วี อาร์
ที่ที่รอดนะ
วี อาร์
ไม่ซ้ายมือซ้ายมือมึงอะ
ไม่รู้ใครพี่
อนาวินออกมาแล้วเหลือบ๊อบแตงคาเหลือจาลอย
นี่ว่านี่นี่จอยว่าคนนี้ว่าคนนี้หลังหลังสุดเลยนี่ใช่ปะ
เอาพี่แฟรงค์ตัวเก็บธงเหรอพี่
จาลอยใช่ไหม
ตัวกันธงเหรอ
ใช่
คนกูเริ่มมาแล้วดิ
ด่าแม่งฮาจัดเลยเวลาพวกมัน
จะสยองหน่อย
แล้วบ๊อบแตงคาไปไหนวะ เหลือกี่นาทีปะ
ไอ้เหี้ย
ขอตอนแบบสิบเคสยี่สิบเคสอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
We are not twin We are tomato pack
TwIN love tomato TwIN love tomato
I love tomato
We are not tomato We are tomato pack
อนาวินมันโดนมันโดนหลังมันนะ
ทำไม
อ้าวเข้าผิดทางซวย
อนาวินอนาวินมันโดนก่อน
ต้องตาย
ออกมาก่อน
เดี๋ยวมันตายแบบ
บ๊อบจางคารโดนหลัง
ไม่พี่ต้องตายหมอก็ลงไปเอาว่าหมอก็ออกไม่ได้อยู่ดีพี่
พี่เหลือกี่นาทีวะ
มะเขือเทศเลยครับโพเสร็จแล้วฟาร์ม
เอ้ยมึงมึงไม่เอาพี่จุกมาดิพี่จุกหาเป็นไฟอยู่เนี่ยจะไปจิ้มมะเขือเทศ
พี่มันมีทางออกมาดูดิมาช่วยพี่แฟรงค์หน่อยดิ
เหลือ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 บ๊อบอะเหลือบ๊อบจางคารอะมันไม่มาเลย
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนพี่แฟรงค์โดดลงไปข้างในอ่ะขึ้นมาดิขึ้นมาดิ ขึ้นมาข้างในอ่ะอยู่ในตู้กระจกเป็นสี่เหลี่ยมพี่แฟรงค์ออกมาไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ย
ให้ตอรอเปิดให้ไหม
อ๋อให้ตอรอเปิดดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่เวลามันงงอ่ะอนาวินมันออกมาแล้วไงแล้วไอ้ไอ้นี่มันออกหลังอนาวินมันเหมือนแบบว่ามันแคสกัน
เปิดประตูออกไม่ได้ไอ้เหี้ยพี่แฟรงค์อยู่ข้างในอ่ะ
เรียกยกเปล่า
ไอ้เหี้ย
อยู่ดีมันเข้าไปตอรอเปิด
เอออยู่ในตู้กระจกข้างในอ่ะมึงเห็นไหม โอ้ยเหี้ยพี่กูตามไปถากรรมจัด
ไอ้ศพอยู่ไหนวะ
เราไงเนี่ยเฮียจะไปยังเหรอไง
เหี้ย
แล้วเราออกตรงนี้เวลาเราออกตรงนี้เวลา
ไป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 
ไปดิออกนี้ออกนี้เลยออกนี้เลย
ออกนี้ป่ะ
เฮีย
ออกนี้แหละรอเซิร์ฟเรีย
เฮีย
เว้ย
นำเท่าไหร่ครับเฮียอ๋อโดนนำครับเฮียโดนนำครับผมไม่ได้นำเขาครับ
ตัวไม่โทษ
หมอครบแล้วหมอไปเลยหมอ
เราไปไหนกันมาสองคนนี้ครบแล้วครบแล้วเว้ยเออ
ไม่โทษครับไม่ได้แล้วกูยิง
ไม่โจอะไร
ตลอบอกไม่มีอะ
ไอ้รันอิงแลนด์เว้ยรันอิงแลนด์อิงแลนด์
ด้วยตัว
อิงแลนด์เว้ยอิงแลนด์ตัวอิงลิ
เก็บรถดิเก็บรถดิเก็บรถกันดิเก็บรถกันดิเก็บรถกันดิเก็บรถเก็บรถ
อุ้มไม่ได้
เก็บรถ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 
เนี่ยเพื่อน
เก็บรถ
ประตูไม่ได้
เก็บรถเก็บรถ
เดินทางเดินมาตรงประตูไม่ได้
เก็บรถดิไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ตำรวจต้องไปเปิดประตูให้ว่ะไอ้เหี้ย
เก็บรถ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 
ไม่รู้จะทำอะไรเลยอ่ะ
เอาเบ้หมดแล้วเดือนเดือนหนึ่งหมดเลย
เก็บรถดิ
ไม่รู้เพื่อนหรือเปล่าไม่รู้
มันต้องด่ากันด้วยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยกำลังบอกตลอให้แล้วบอกตลอแล้วกำลังออกให้
มาในคุกแล้ว
ผมเอาเหลือเวลหนึ่ง
ชุดนักโทษเต็มเลยไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะ
โอ้สบายอ่ะ
กำลังกำลังบอกเขาเปิดคุกให้อ่ะ
แต่ผมเอาเวลหนึ่ง